สวัสดีครับ ผมนายอัศนีรถนิ่ม ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน กับการนำเสนอข่าวสารประจำสัปดาห์ที่สองของเดือนกันยายน มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยครับ กองสวัสดิการแรงงาน ประชุมคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานครั้งที่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันจันทร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายบุญชอบ สุทธมนัสวงศ์ ปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสวัสดิการแรงงาน ครั้งที่ สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย นายเดชาพฤกษ์พัฒนารักษ์ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผู้แทนฝ่ายรัฐบาล ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง โดยที่ประชุมรับทราบคำร้องตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่สามารถยุติโดยการเจรจากันระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง และในชั้นศาลแรงงานจำนวนสองเรื่อง การปฏิบัติตามคำสั่งคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานจำนวนหนึ่งเรื่อง คำสั่งที่ถูกฟ้องเพิกถอน คำสั่งต่อศาลแรงงานจำนวนหนึ่งเรื่อง และดำเนินการพิจารณาคำร้องตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ ของนายจ้าง กรณีย้ายสถานประกอบกิจการจำนวนหนึ่งแห่ง ได้แก่บริษัท พี พี เอส Auto Trade จำกัด ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวนหนึ่งคน กองสวัสดิการแรงงาน ประชุมกองสวัสดิการแรงงาน ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันจันทร์ที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายวิสุทธิ์คงสุจริต ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน เป็นประธานการประชุมกองสวัสดิการแรงงาน ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีผู้เชี่ยวชาญด้านสวัสดิการแรงงาน ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมสวัสดิการแรงงาน ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์สวัสดิการแรงงาน ผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ผู้อำนวยการกลุ่มงานคณะกรรมการสวัสดิการแรงงาน หัวหน้างานบริหารทั่วไป และเจ้าหน้าที่จากศูนย์เด็กเล็ก จังหวัดนครปฐมและสมุทรปราการ เข้าร่วมประชุมเพื่อติดตามผลการดำเนินงาน พัฒนา ปรับปรุงประสิทธิภาพของการปฏิบัติงาน แก้ไขปัญหาอุปสรรค และกำหนดแนวทางการปฏิบัติงานร่วมกัน รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เข้าตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการศูนย์เด็กเล็กพันดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ณ ศูนย์เด็กเล็กจังหวัดนครปฐม วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้ นายเดชาพฤกษ์พัฒนารักษ์รองอธิบดี เข้าตรวจติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานโครงการ ศูนย์เด็กเล็กพันดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง มีวัตถุประสงค์เพื่อสืบสานพระราชปณิธาน ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยการน้อมนำส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแก่เด็กปฐมวัยผู้ปกครองครูพี่เลี้ยงบุคลากรและตรวจเยี่ยมสถานการณ์การเรียนการสอนและการดูแลเด็กปฐมวัยของศูนย์เด็กเล็กจังหวัดนครปฐมโดยมีนายวิสุทธิ์คงสุจริตผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงานนางสาวสุวดีทวีสุขสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสาครนายธงชัยอินทพงศ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมนางดาราพันธ์นิธิสิริกุลผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐมคณะครูพี่เลี้ยงและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมโครงการข่าวต่อไป จะเป็นการนำเสนอข่าวสารความเคลื่อนไหวการดำเนินงาน ของศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์ โดยมีกิจกรรมสำคัญดังนี้วันจันทร์ที่ห้าถึงวันพฤหัสที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐมจัดกิจกรรมซ้อมวิธีช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นกรณีที่ติดอยู่ในรถการซ้อมครั้งนี้ได้ฝึกให้เด็กปฐมวัยรู้จักการข้ามมายังพวงมาลัยรถพร้อมทั้งฝึกให้กดแตรจนกว่าจะมีผู้มาช่วยเหลือโดยเด็กปฐมวัยได้รับประสบการณ์และสามารถปฏิบัติได้ครบทุกคนกิจกรรมสุดท้ายวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโรงพยาบาลมหาชัยสองได้เข้ามาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เข็มที่สองให้กับเด็กปฐมวัยของศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐมโดยมีเด็กปฐมวัยเข้ารับการบริการครั้งนี้จำนวนห้าสิบสามคนและทั้งหมด คือข่าวสารประจำสัปดาห์ที่สองของเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกองสวัสดิการแรงงาน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงานเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆด้านสวัสดิการแรงงาน ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ